สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนาย uneed และซีรีส์ที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ เป็นตอนที่ 2 ของซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธา ซีซั่นที่ 1 เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น นักล่าปีศาจสาว บวกกับผลงานแฟนตาซีของทาง Netflix ที่มีความยาวถึง 10 ตอน ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมการสปอยซีรีส์ในตอนที่ 1 แล้วแล้วก็ ผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปสปอยตอนแรกก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เอวาเด็กสาวกำพร้าที่จู่ๆเธอก็กลายเป็นผู้ถือครองเฮโล วงแหวนของทูตสวรรค์ทำให้เธอนั้นมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ ว่องไว และมีพละกำลังแข็งแกร่งเหนือผู้ใด จึงทำให้องค์กรลับอย่างกลุ่มแม่ชีนักรบล่าปีศาจภายใต้การปกครองของวาติกัน ที่พวกเธอนั้น มีหน้าที่ในการต่อกลอนต่อสู้กับเหล่าปีศาจร้ายจากขุมนรก พวกเธอต้องรีบออกตามหาตัวของเอวาเพื่อนำเฮโลกลับมาสู่กลุ่ม Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธา และใช้พลังของวงแหวนเฮโลที่มีพลังอำนาจมหาศาล เพื่อมาต่อสู้กับเหล่าปีศาจร้ายต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง uneed ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 2 หลังจากที่เมื่อคืนเอวาไปปาร์ตี้กับเจซีพอตื่นนอนเธอก็รู้ทันทีว่าเรื่องเมื่อวานที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้น เธอไม่ได้ฝันไป เพราะเธอยังสามารถลุกมากระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิม ในขณะที่เอวาเธอกำลังจะอาบน้ำเอวากลับใช้เครื่องทำน้ำอุ่นไม่เป็น พอเธอโดนน้ำเย็นเฉียบไปเท่านั้นแหละก็ร้องกรีดลั่น เจซีจึงต้องรีบวิ่งเข้ามาดู พร้อมกับทำการตั้งค่าปรับระดับน้ำอุ่นแบบอัตโนมัติให้กับเอวา เอวาเธอก็คิดในใจว่าตัวเธอนั้นช่างแสนโชคดีอะไรปานนี้ ที่มีชายหนุ่มรูปหล่อคอยมาดูแลเธอ พอเจซีเห็นแผ่นหลังของเอวาเขาก็สังเกตเห็นว่าเธอมีรอยแผลเป็นรูปวงกลมอยู่ที่กลางหลัง พอเอวาหันไปมองที่กระจก เธอก็ต้องตกใจ ว่าเธอนั้นไปได้รอยแผลเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตัดภาพมาที่แมรี่ ตอนนี้เธอก็ยังคงตามสืบเรื่องที่เกิดขึ้น ที่พวกเธอนั้นถูกพวกทหารรับจ้างซุ่มโจมตีที่บริเวณริมท่าเรือ แถมเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังทำให้แชนนอนเพื่อนรักของแมรี่ต้องจากไปแบบไม่มีวันหวนคืนอีกด้วย พอเธอเดินมาสำรวจดูรอบๆ แมรี่ก็พบกับลูกกระสุนปืนของกลุ่มทหารรับจ้าง ในขณะที่แมรี่กำลังหมกมุ่นเพื่อหาตัวคนร้าย เพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อนรักของเธออยู่นั้น แต่กลับกันทางด้านลิลิธเธอก็กำลังวุ่นที่กำลังจะตามหาเฮโลเพราะเมื่อไหร่ที่เธอได้เฮโลกลับคืนมาลิลิธก็จะได้เป็นผู้สืบทอดเฮโลคนต่อไป และเธอก็ยังจะกลายเป็นผู้นำของกลุ่ม Warrior Nun ทันทีทำให้แมรี่ไม่ค่อยกินเส้นกับลิลิธเท่าไหร่เพราะลิลิธนั้นเธอห่วงแต่ตำแหน่งของผู้นำกลุ่มแม่ชีนักรบและมรดกที่เธอจะได้รับสืบทอดจากผู้นำคนเก่าโดยเธอไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ตายที่เกิดขึ้นของแชนนอนแต่อย่างใดแถมลิลิธก็ยังพูดบอกกับแมรี่ว่าฉันฝึกฝนมาเป็นเวลานานและฝึกฝนมาหนักกว่าทุกคนแถมครอบครัวของเธอก็ได้รับมอบหมายให้ครอบครองเฮลโลมาถึง6รุ่นในช่วงตลอดระยะเวลา300ปีที่ผ่านมาซึ่งเธอเท่านั้นที่คู่ควรจะเป็นผู้สืบทอดไม่ใช่เอวาหลังจากที่ทั้งคู่เถียงกันได้อยู่สักพักแมรี่ก็หยิบกระสุนให้กับบาทหลวงวินเซนต์ดูว่ามันไม่ใช่กระสุนธรรมดาแต่มันเป็นกระสุนเจาะเกราะที่สั่งทำเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังหรือวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าอย่างแน่นอนและหลังจากนั้นวินเซนต์จึงเรียกแม่ชีนักรบทุกคนให้มารวมตัวกันที่ห้องเก็บศพอีกครั้งเพราะศพของแชนนอนมันถูกปีศาจนรกที่ชื่อว่าทาลักซ์ซึ่งมันเป็นปีศาจจากคัมภีร์โบราณและมันใช้เล็บของมันข่วนหาเฮลโลที่หลังของแชนนอนจนหลังของเธอนั้นมีรอยแผลเละเต็มไปหมดวินเซนต์บอกกับพวกเธอว่าทาลักซ์นั้นต่างจากภูตปีศาจตนอื่นมันสามารถมีกายหยาบในโลกของมนุษย์ได้ซึ่งนั่นจึงทำให้มันสามารถทำร้ายหรือฆ่าคนได้การที่มันขึ้นมาจากนรกมันก็เป็นเพราะว่าเฮโลอยู่ในที่ซึ่งไร้ที่กำบังนานเกินไปจึงทำให้ทาลักซ์ได้กลิ่นและมันต้องการที่จะนำวงแหวนของสวรรค์นี้กลับไปสู่นรกวินเซนต์จึงสั่งให้ทุกคนช่วยกันออกตามหาตัวเอวาก่อนที่ปีศาจจากนรกตัวนี้มันจะเจอตัวเธอและเรื่องการหายไปของเฮโลก็ดังไปถึงหูของพระคาร์ดินัลดูเลตตี้เขาจึงบุกเข้ามาหาบาทหลวงวินเซนต์ถึงที่ห้องทำงานคาร์ดินัลจึงสั่งให้วินเซนต์มุ่งเป้าไปกับการหาเฮโลเท่านั้นและให้นำมันกลับมาให้กับลิลิธโดยเร็วที่สุดซึ่งเธอเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปแถมคาร์ดินัลยังพูดบอกกับวินเซนต์อีกว่าครอบครัวของลิลิธนั้นคอยสนับสนุนคริสตจักรมาตั้งแต่สมัยสงครามยุคครูเสดครั้งแรกและพูดขู่กับวินเซนต์อีกว่าถ้าคุณไม่ทำตามที่ผมสั่งแล้วแล้วก็คุณก็เตรียมตัวเด้งย้ายไปทำหน้าที่อื่นได้เลยแหมเอะอะก็เด้งเอะอะก็ย้ายเหมือนตำรวจของบ้านเราเลยตัดภาพมาที่ประเทศโมร็อกโกบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอาร์คเทคพวกเขาก็ขุดพบอาวุธโล่โบราณที่มันหายสาบสูญไปตั้งแต่ยุคสงครามครูเสดครั้งที่ 3 ถือว่านี่มันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัทอาร์คเทคก็ว่าได้ตัดภาพมาที่เอวาเธอกำลังนั่งชิลอยู่ที่ชายหาดกับเจซีและเพื่อนใหม่ของเธอและทันใดนั้น แลนโดก็บอกกับทุกคนว่าคืนนี้พวกเราจะได้ไปกินมื้อค่ำที่งานปาร์ตี้ประชาสัมพันธ์ของบริษัทอาร์คเทคเพราะแลนโดนั้นแอบไปขโมยหาบัตรเข้างานนี้มาได้ซึ่งในงานนี้มันอาจจะมีแต่ของดีๆที่พวกเราไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตก็เป็นได้ซึ่งในงานนี้เองที่บริษัทอาร์คเทคที่มีดร.ซานเวียจูเลียนเป็นเจ้าของซึ่งเธอนั้นก็ได้ชวนพระคาร์ดินัลดูเลตตี้มาร่วมงานประชาสัมพันธ์ของบริษัทในครั้งนี้ด้วยเพราะเธออยากแสดงให้เห็นว่าศาสนาและวิทยาศาสตร์สามารถเป็นสองหน้าบนเหรียญเดียวกันได้และหลังจากนั้นดร.ซานเวียจูเลียนเธอก็ขึ้นเวทีพร้อมกับพูดให้สื่อและแขกทุกๆคนที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ฟังว่าเธอสามารถทำให้สนามฮิกเสถียรได้นานถึง1นาทีเต็มและทันใดนั้นเธอก็ทำการเปิดเครื่องสนามพลังและทำการทดสอบต่อหน้าทุกๆคนพอเธอเอามือลอดผ่านเครื่องไปเท่านั้นแหละจูเลียนก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึงที่เธอสามารถสร้างประตูควอนตัมบานแรกของโลกได้สำเร็จแถมยังสามารถเปิดประตูมิติค้างไว้ได้นานถึง1นาทีแต่พอจูเลียนเธอลงจากเวทีพระคาร์ดินัลกลับพูดบอกกับเธอว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่บริษัทอาร์คเทคนำเอาของศักดิ์สิทธิ์มาทำการทดลองซึ่งมันเป็นทรัพย์สินศักดิ์สิทธิ์ของทางคริสตจักรพระคาร์ดินัลยังพูดต่ออีกว่าวัตถุที่คุณขุดพบนั้นมันเป็นชิ้นส่วนของอาวุธโบราณศักดิ์สิทธิ์ที่มีส่วนผสมของดิวิเนียมและคุณควรนำกลับไปคืนให้กับทางคริสตจักรโดยเร็วตัดภาพมาที่หลังจากเอวากับเจซีได้เข้ามาในงานนี้ได้สำเร็จพวกเขาก็รีบไปรับเพื่อนที่เหลือที่ทางประตูด้านหลังของอาร์คเทคพอเข้ามาที่ด้านในเอวาก็เริ่มซนเธอบุกเข้าไปในห้องแลบของจูเลียนเข้าไปดูอุปกรณ์สุดไฮเทคของอาร์คเทคและทันใดนั้นเอวาก็ได้เห็นโล่โลหะสีเงินอันนึงวางอยู่ข้างในห้องเธอกับเจซีจึงเดินเข้าไปดูและเธอก็ต้องตกใจที่จู่ๆโล่มันก็เรืองแสงเหมือนกับว่าแสงของโล่นั้นมันตอบสนองกับตัวเธอและก่อนที่เธอจะกลับเข้าไปร่วมงานที่ด้านในจู่ๆเอวาเธอก็เห็นเหมือนมีเด็กติดอยู่ข้างในห้องเธอจึงคิดว่าเด็กคนนี้น่าจะถูกจับมาทำการทดลองอะไรแน่ๆเอวาจึงเดินไปส่งเจซีให้กลับเข้าไปในงานส่วนตัวเธอนั้นตัดสินใจวิ่งย้อนกลับไปที่จะช่วยเด็กคนนั้นและในจังหวะนั้นเองที่เอวากำลังจะเปิดประตูเสียงเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัยของอาร์คเทคก็ดังขึ้นจึงทำให้เจซีและเพื่อนๆรีบหนีชิ่งเอาตัวรอดก่อนที่จะโดนรวบตัวไปและในขณะที่เอวากำลังจะวิ่งหนีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นั้นจู่ๆเจ้าปีศาจทาลักซ์มันก็โผล่มาเอวาจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบข้างในห้องและทันใดนั้นพวกแม่ชีนักรบก็โผล่เข้ามาแมรี่ช็อตกันก็หยิบปืนสั้นกระหน่ำยิงใส่เจ้าทาลักซ์ทันที แต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้มันระคายเคืองแต่อย่างใด เจ้าทาลักซ์มันยังคงเดินมุ่งหน้าหวังที่จะไปเอาเฮโลจากตัวเอวามาให้ได้และในขณะนั้นเองโดยความที่เอวาตกใจกลัวแสงจากวงแหวนและโล่มันก็สว่างขึ้นเอวาจึงตัดสินใจหยิบโล่ศักดิ์สิทธิ์ฟาดไปที่เจ้าปีศาจทาลักซ์เพื่อป้องกันตัวและด้วยพลังของเฮโลและอาวุธดิวิเนียมจึงทำให้กายหยาบของมันหายกลับไปสู่นรกทันทีบาทหลวงวินเซนต์จึงพูดบอกกับเอวาว่าเธอตามพวกเขากลับไปที่โบสถ์จะดีกว่าเพราะพลังของเธออาจจะทำร้ายผู้คนรอบข้างได้แต่เอวาก็ไม่สนใจในขณะที่เธอคิดจะหนีเบียทิสจึงอาศัยจังหวะนี้ฉีดยาสลบเข้าไปที่คอของเอวาจนเธอสลบในที่สุดและเรื่องราวของตอนที่ 2 ของซีรีส์ Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ